ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทอง เห็นข้าวออกลวงหน้ามอง ดุจแสงทองสีแห่งศรัทธา พี่มาได้ยนนฤมลนวลน้องบ้านนา ถึงจะสวยตามประสา ก็โสภาเหนือกว่านางใด
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่วัดทุ่งรวงทอง ตำบล เมืองใหม่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ได้มีโอกาสร่วมบุญกับศิลปินแห่งชาติอาจารย์รวงทองทองลั่นธม เบื้องหลังของเรามีภาพของพระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นวัดประจำปีเกิดของท่านอาจารย์รวงทองทองลั่นธม และลุงแดงเอง ได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของท่านอาจารย์ร่วมกับหม่อมราชวงศ์นายแพทย์รังสิโยภาคเกษมสันต์เรามาฟังความรู้สึกจากท่านอาจารย์รวงทองทองลั่นธมศิลปินแห่งชาติกันนะครับ
สวัสดีค่ะ รวงทองก็ภูมิใจมากแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้อีกประมาณ 5 เดือนนะคะรวงทองก็จะ 85 แล้วรวงทองได้บูรณะวัดทุ่งรวงทองเนี่ยโดยอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเกี่ยวกับดวงชะตาราศีปีเกิดของรวงทองมาไว้สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตโดยที่เรายึดถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธานนั้นรวงทองเกิดปีฉลูวันเสาร์เดือนพฤษภาคมคนปีฉลูนั้นปีวัวนั้นต้องมีพระบรมธาตุลำปางหลวง เป็นมิ่งขวัญของคนปีฉลู รวงทองก็เลยขอบูรณะวัดนี้ด้วยดวงของรวงทองเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของรวงทองโดยขอความร่วมมือท่านรองอธิษฐานวงใหญ่นะคะกับท่านหม่อมราชวงศ์รังสิโยภาคเกษมสันต์ว่าช่วยอัญเชิญภาพพระเจดีย์พระบรมธาตุลำปางหลวงให้รวงทองหน่อยรวงทองจะไปประดับอัญเชิญขึ้นประดับเหนือประตูสูงสุดของวัดทุ่งรวงทองท่านทั้งสองก็เอื้อเฟื้อเมตตาให้แก่หลวงทองหลวงทองก็ได้พระเจ้าแก้วมรกตจากอาจารย์ด็อกเตอร์พันศักดิ์จักรภาคที่สร้างเครื่องประดับแทนห่มให้องค์พระเจ้าแก้วลำปางหลวง นี้หลวงทองก็เลยมาทำป้ายอัญเชิญขึ้นไว้สูงสุดแล้วก็พอมาประดิษฐานอยู่ที่วัดแล้วก็มองทีไรก็รู้สึกมีความเย็นเยือกในหัวใจเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ว่า เรานี้หัวใจเราศรัทธา มอบชีวิตกับพระพุทธองค์จริงๆในด้านพระพุทธศาสนาแล้วก็เดินชีวิตตามคำสอนของท่านทั้งตามมรรคแปดตามอะไรที่เราศึกษามานะคะในตั้งแต่วัยที่เห็นความทุกข์แล้วก็เห็นธรรม ก็เป็นเวลา 45 ปีที่หลวงทองหันหน้าเข้าปฏิบัติธรรมค่ะก็เลยท่านอธิษฐานวงใหญ่ก็อยู่ถึงลำปางนะคะ ฉะเชิงเทรากับลำปางนะคะท่านกรุณาบวกกิโลด้วยนะคะว่าถ้าหัวใจไม่มาเนี่ยยังไงก็มาไม่ได้ค่ะวันนี้ท่านได้เห็นเป็นไม่ใช่นามธรรมแล้วถ้าเป็นนามธรรมก็คือได้เรียนท่านด้วยวาจาว่า ตอนนี้พระรูปประดับอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ท่านมาด้วยรูปธรรมที่ชัดเจนมากแล้วทุกคนมาก็บอกมองขึ้นไปแล้วรู้สึกขนลุก ด้วยพุทธานุภาพ งามสง่าแล้วก็ รอบๆบริเวณวัดทุ่งนี้ก็จะเต็มไปด้วย อนุสติของผู้มาวัด ในเจตนาของรวงทองว่ารวงทองอยากร้องเพลงให้คนเนี่ยรู้จักบาปบุญคุณโทษผิดชอบชั่วดีแต่รวงทองไม่มีเพลงแบบนั้นมากนักแต่รวงทองขอน้อมเชิญว่าถ้าหากใครมาวัดทุ่งรวงทองจะเห็นอนุสติรอบๆศาลาระหว่างท่านปฏิบัติธรรมอยู่กับสงฆ์ท่านจะมีอนุสติเล็กๆกลับไปในภาพต่างๆที่รวงทองคิดเองเขียนเองเพราะรวงทองไม่ได้ศึกษาทางพุทธศิลป์มาก่อนก็ตามนะแต่ว่าพุทธานุภาพเนี่ยเวลาเราศึกษาหนังสือเกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ยเราก็จะทำบาปบุญคุณโทษแยกประหมวดเอาไว้แล้วเราก็ปฏิบัติในสิ่งที่ตรงข้ามว่าอันนี้ท่านบอกบาปเราก็ปฏิบัติบุญแล้วก็เลยทำให้อยากเผยแพร่ให้ผู้อื่นผู้ให้ธรรมย่อมได้เห็นธรรมนะคะหลวงทองก็โมทนากับท่านอธิษฐานและท่านคุณชายรังสีโยภาสยาวิตามินที่ท่านดูแลหลวงทองอ่ะใครๆก็ถามว่าทำไมอายุ 85 แล้วยังเดินขึ้นเวทีไปไม่มีคนจูงเลย บอกถ้าคนจูงละล้มเลยถ้าปล่อยให้เดินไปมันไปเลยไม่ล้มเพราะว่าขามันยังแข็งแรงอยู่ค่ะก็ได้พระคุณของท่านนี่คุ้มครองอยู่ด้วยเหมือนกับพระธรรมค้ำจุนชีวิตแต่ทางด้านสุขภาพร่างกายเนี่ยทั้งสองอย่างมาบวกกันเลยค่ะได้ทั้งยาทางกายและยาทางใจและยาทาง ภูมิธรรมที่เราได้เกี่ยวกับพระพุทธองค์
โอ้ขวัญใจ ทุ่งรวงทอง